อ่ะครับผมตอนนี้อยู่กลางท้องทะเล ในโซนที่เขามาหาหอยกันนะครับผม โซนนี้จะเป็นเยื้องๆโรงแรมบางแสนรอยัลบีชไม่ใช่โรงแรมเป็นคอนโดบางแสนรอยัลบีช ช่วงน้ำลงต่ำสุดผ่านไปแล้ว กำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้นแล้วจะสูงสุดอีกทีช่วงเย็นหลังพระอาทิตย์ตกนะฮะ นี่เยื้องๆตรงนี้พื้นที่หาหอย ไม่งั้นมัน ไม่ลึกพอนะ ตรงนี้มันหอยตัวเล็กๆอยู่ หอยแมงภู่หอย ตลับต้องหาอะไรมา ขูดขูด ในผืนทรายนะ ช่วงวันหยุดดูปลายหาดบางแสนดูคนเยอะไหม เด็กๆเล่นน้ำนอนเกลือกกลิ้งกันไปน้ำกำลังขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดูหอยก่อนดีกว่า เผื่อใครอยากดูว่าเขาหาอะไรกัน เขาหายังไง ก็ ต้องลงไปลึกหน่อยให้อยู่ตามโขดหินมันถึงจะมี ตรงนี้ มันจะเป็นตัวเล็กๆ คอยดูนะมันเกาะอยู่เต็มไปหมดเลย ตามโขดหินพวกนี้ละ หรือว่าเข้าไปงมหาอย่างนั้น ไอ้ตัวที่แช่น้ำอยู่มันจะค่อนข้างจะตัวโตกว่า พี่ๆบางคนเขาจะมีห่วงยางแล้วก็ ไปงมหาหอยกัน เนี่ยไอ้ก้อนหินที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ก้อนหินธรรมดานะมันเป็นก้อนหินที่เต็มไปด้วยหอย แต่แต่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ฝั่งอะนะมันตัวเล็ก คอยดูนะเราจะซูมให้ดู เห็นไหมเห็นหอยยัง เห็นไหม เดี๋ยวเราจะดูเข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆอีก เนี่ยเห็นไหม นี่มันมันเกาะกันอยู่เห็นไหมเป็นกลุ่มๆเนี่ยหอยแมงภู่นั่นแต่ตัวนี้มันยังไม่โต ดูดิ ก้อนหินทั้งก้อนเนี่ยนะ เราจะถอยออกมาอีกซูมมาอีกเห็นไหม เต็มไปหมดเลยแล้วยิ่งไอ้พวกที่อยู่ในน้ำมันจะตัวโตกว่า บางคนก็มาหาเล่นๆบางคนก็มาหาจริงจัง บางคนก็มาตกปลานะครับผม วันนี้ขนาดเป็นวันหยุดยาวนี่ คนได้เท่านี้แหละ ช่วงนี้ ผู้คน save save ตัวเก็บตังค์กัน ไม่ค่อยออกมาเที่ยวกันเท่าไหร่นัก แถมช่วงนี้ก็จะมีงานที่ สวัสดีนะครับคุณน้ำสอนอุบลที่ไม่ได้มานานผมไม่ค่อยมาในนี้นานนะเรา เรา ใช้เพจ ชื่อว่าบางแสนวันนี้แล้วนะครับผม เปลี่ยนชื่อไปมันชื่อยาวไปหน่อยตอนก่อนนั้นนะ โอ้โหน้องหมอก็มา บางแสน วันนี้ ให้ เอ ไอ แต่งเพลงให้ด้วย เขาก็มาหาหอย เรามาทำอะไร ทักทายนะครับ น้องกุ๊ก ไม่ค่อยว่างเออหรอ ไม่ว่างจริงๆ นะอย่าคิดว่าเรามาแบบไก่กานะเห็นไหมเรามาเรามีร่มด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะตากแดดมาเผชิญโลกเผชิญ อะไรแบบไม่มี ร่มนะ ไม่ใช่เอกสายต่อนะ เอออยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมานะ โอ้ วุ่นวายปวดหัวกับข่าวสมัยนี้นะ อะไรนะคนเมาคนบ้าคน ฆ่ากันตุยกันหมดอ่ะแล้วก็ ล่าสุดข่าวอะไรที่ จี้ลูกจี้อะไรน่ากลัว สมัยนี้ โอ้โหน้องนุชก็มา ขาวขึ้นไหมคะอะไร ลุงซื้ออะไรลุงชื่ออะไรอ่ะ ลุงชื่ออะไร เพจเราเหรอ เพจเราหรือตัวเรา ตัวเรานี้มีนามว่า วูดดี้เกิดมาคุย ก็ไม่เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายนะใครบางคนเขาเข้าใจว่า เราชื่อนายณภัทรแต่ไม่ใช่นะนายณภัทรเป็นดาราถึงเราจะละไม้คล้ายกันอุ้ย เดินตกหลุมเลยเห็นไหมโอ้ ก็ นะครับผมก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ ขามนางนุชขาม เก้าอี้คนเยอะไหมคะไม่เยอะครับผม เก้าอี้นี่ยังมีให้เหลือเพียบเลยโดยเฉพาะโซนแหลมแท่นถ้าจะมานั่งช่วงเย็นๆน้ำจะขึ้นพอดีน้ำจะขึ้นช่วงไอ้อะไรนะ ใกล้ๆกับชานพักบันไดเลยน้ำจะขึ้นพอดี สวัสดีนะครับคุณหมูรีราวดี โอ้โห อะไรนะ โอ้โหนายน่ะ ใช่ลุงสายตอไหม ไม่ใช่ เออ ไอสายตอนั้น ยังเป็นรุ่นน้องเราอยู่นะตั้งสองปีนะหมอเนี่ยตอนแรกเราก็น่าจะเป็นรุ่น เออ เราก็เป็นรุ่นแก่เองแหละ ก็ตามนั้นนะครับผมอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมานะ อืมก็วันนี้ก็พามาดูกันอีกนิดนึง เมื่อกี้ถ่ายรูปว่าจะจริงๆว่าจะต้องถ่ายเยอะกว่านี้นะถ่ายรูปด้วยกล้องอีกตัวแล้ว แต่ว่าเราก็ลืมเช็คแบตดูแบตไปแบตหมดซะงั้น ก็เลยไม่ได้ถ่าย อ่ะก็เลยพามาดูกัน พอให้ได้เห็นคลื่นเห็นท้องทะเลกัน นิดๆหน่อยๆนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งลงมาจาก Live ใน เฟซ ในนี้ก็มา บ้าง แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไปอยู่ในเฟซมากกว่าพี่พุทธบางแสนวันนี้แล้วใช่ไหมพี่พุทธบางแสนวันนี้แล้วใช่ไหมเปลี่ยนชื่อเป็นบางแสนวันนี้แล้ว อันนั้นมันยาวไปไม่มีใครจำได้มันยาวไป บางแสนแหลมแท่น บางแสนแหลมแท่นวันนี้ มันยาวไปไม่มีใครจำได้ เอาเป็นบางแสนวันนี้แหละง่ายๆเลย ภาษาอังกฤษบางแสน now เราให้ เอ ไอ มันแต่งเพลงให้ด้วยนะไปดูเราโพสต์น่าจะเมื่อวานโพสต์ใน story แต่วันนี้ก็ เออถ้าในถ้าในเฟซนี่โพสต์โพสต์ใน reel ของมันอยู่ เดี๋ยวนี้ reel มันค่อนข้างที่จะทำตังได้ไม่ใช่ทำตังจาก reel เท่าไหร่หรอกแต่เป็นทำตังจากโบนัสประสิทธิภาพ คนน่าจะเยอะนะครับวันนี้ที่บางแสนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สิสิดูดิเดี๋ยวจะให้ไปดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนี้ เออ โอ้ยต้อง เปียกเปียก ไปตรงนี้ดีกว่า ขึ้นไปดูด้านบน สัญญาณหลุดไหมเนี่ย วันนี้คนไม่เยอะเท่าที่ควรนะ สวัสดีนะครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว พูดซะหิวข้าวเลย พี่วิทย์บางแสนวันนี้อ่ะเก่าแล้ว เดี๋ยวพาเดินไป เราก็ มีร่มมาด้วยนะไม่ใช่ว่าเรา มาแบบตากแดด แบบไม่มีอะไร ป้องกันเลยนะ ใส่หมวกด้วยมีร่มด้วยเห็นไหม อู้จริงๆถ้าน้ำมันถูกขังอยู่อย่างเงี้ยมันจะใสอยู่นะ อึ๊บ อู้ เห็นไหม เนี่ยถ้าน้ำมันขังแบบเนี้ยมันจะมีความใส แต่ทรายมันไม่ใสเฉยๆทรายมันขุ่นไปหน่อยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปดูข้างบนไปส่องดูชาวบ้านเนาะ แต่ก่อนมันไม่มีระเบียงตรงนี้นะมันจะมีแค่แบบเป็นกันคลื่น เห็นไหมมีบันไดเหมือน The Lost World บันไดขึ้นไปแล้วมีระเบียง ระเบียงนี้มาทีหลัง ศิวาตามเพื่อนแล้วนาศิวา คุ้มค่าเน็ตแล้ววันนี้เออ นั่นนะ เฮ้ยเห็นไหมตรงนี้ก็มีหอยอยู่เห็นไหม นี่เนี่ย นี่หอยทั้งนั้นนะแต่มันอยู่ใกล้ฝั่งขนาดนี้จะได้มีโอกาสเติบโตไหมเนี่ย ดูสิ ทุกที่เป็นหอยไปหมดเลยกลุ่มก้อนพวกนี้เห็นไหม เนี่ยใกล้ฝั่งแบบเนี้ย ก้อนหินนั้นมันคือก้อนหอยนะ เนี่ยอยู่ใกล้ฝั่งขนาดขนาดนี้จะได้เติบโตแล้วเนี่ย ไม่ค่อยออกมาไลฟ์เลยนะคะช่วงนี้ <laughs> ไม่ค่อยออกมาไลฟ์ เช้ากลางวันเย็นไปดูในเฟซได้นะ <laughs> เราไลฟ์ในเฟซไงเราไม่ค่อยไลฟ์ในนี้ ในนี้นานๆมาที แต่ในเฟซเนี่ยเช้ากลางวันเย็น ออกมากินข้าวก็มาไลฟ์เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเราต้องเหยียบ หอย ที่มัน แห้งแข็งอยู่ บน บันไดอ่ะ พามาดูในมุมข้างบนกันหน่อย เห็นไหมคนไม่ค่อยเยอะนะ อุ้ยลมก็แรง เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม คนบางๆปกติถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวนี่นะ คนจะเยอะ ดีจังเปลี่ยนโปรไฟล์ตกใจหมดก็เลยตกใจตรงไหน ตกใจตรงไหนน้องนูต พาไปดูล็อกหนึ่งตะบอยดีกว่า ร้อน ลมก็แรง นึกว่ามีคน ทำช่องใหม่เหรอ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยกำลังเหมือนว่างนะ ก็ทำนั่นทำนี่ไปเรื่อย ตอนช่วงนี้จริงๆงานเยอะ กำลังปั่นงานอยู่เดี๋ยวงานเสร็จนี่ถ้างานเสร็จจริงๆแล้ว ว่าจะนั่งรถไฟไปลาวอยู่นะ ที่มันเพิ่งเปิดขบวนปฐมฤกษ์วันที่สิบเก้าที่ผ่านมา แต่ช่วงนี้ ปั่นงานกะว่าให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อย ไป ส่องโลก เดี๋ยวไปหยุดส่องดูที่แหลมแท่นล็อกหนึ่งนะ ตอนนี้มือถือ ล่ม จะถือไม่ไหว ลมมัน แรง นี่ปกติถ้าเป็นวันหยุดยาวอะไรแบบนี้นะโอ้ คนจะแบบ พึบพับยิ่งกว่านี้ แต่ว่านี่ก็ถือว่า ถือว่ามีคนเยอะ แต่ไม่หนาแน่น แต่บอยอะ นู่นตะบอยนั่งรอลูกค้าอีกได้หลายโต๊ะเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณสี่ห้าโต๊ะ น้ำลงเหรอคะใช่แล้วลงต่ำสุดไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกทีตอนเย็น ไม่ใช่ขึ้นอีกทีตอนเย็น มันขึ้นไปแล้วล่ะแต่ตอนเย็นจะสูงสุด ร้อนอ๋อคนหลบร่มนี่เอง คนก็ต้องไปหลบในร่มไม่งั้นไม่ไหว แอดมิน เขางอต่อต่อที่ไม่อ๋อเขางอนต่อต่อที่ไม่ขี่จักรยานนะ <laughs> ตอนนี้จักรยานเราก็พังแล้วด้วย ยังไม่ได้ซ่อมเลย ติดงาน แต่จริงๆไม่ใช่หรอกในเฟซ มันได้ตังค์ <laughs> มัน มันจะมีจากเรียวจากอะไรนะมันเพิ่งได้ตังค์เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมา แล้วมันก็ ก็เลยสนุกสนานกันใหญ่ แล้วเราก็ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรมันก็ลงได้ทำคอนเทนต์มันก็สนุกดี แต่ว่าตอนนี้เขียนหนังสือ TikTok อยู่จะทิ้งไปเลยก็ เดี๋ยวไม่มี ไอเดียทำต่อเนื่องเราก็ต้องมาทดลองมาต้องมาเรียนรู้กับ TikTok ไปด้วยนะ ไองานที่บอกเร่งๆรีบๆอยู่กำลังปั่นอยู่เนี่ยคือหนังสือ TikTok เนี่ย มันก็เป็นทริปเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนอยากทำ TikTok นะว่าทำอะไรยังไง แล้วก็นั่งทำแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปอธิบายว่าหนึ่งคลิกตรงนั้นสองคลิกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ หนังสือสมัยนี้มันเขียนตัวหนังสือเฉยๆให้เขาอ่านเขาไม่ค่อยอ่านกัน ดูดิคนไม่ค่อยเยอะเลย แต่ตอนเย็นน่ะน่าจะโผล่มาอีกทีนึง ว่าคนหลบร่มหลบอะไรอยู่ วันนี้จะมีฝน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัว ไม่มันจะตกช่วงดึกๆลมแรงมากใช่แล้ว เราถือร่มมือเดียวอยู่นะ เอาเอาโฟกัสไม่โฟกัสอ่ะ โอเค เที่ยงนี้พามาดูเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปอีกนิดหน่อยเอาไปลงให้ดูในเฟซ ไอ้ TikTok นี่มันก็ลงได้แค่พวกวิดีโอพวกคลิปอะไรนะภาพนิ่งก็ลงได้แต่แบบ ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นัก ต้องขยันเข้าบ้าน น้ำเงินบ่อยๆถึงจะเจอแอด มันมาทุกวี่ทุกวันเลยแหละตัวนั้น ไม่มีคนดูยังมานะ ก็ สงบดีในนั้น <laughs> มันอยากเฟี้ยวก็เลี้ยวมานะครับในบ้าน บ้านเฟสเอ่อ จักรยานสีเหลืองยังอยู่เปล่าอยู่ครับตอนตอนนี้มันพังอยู่ไอ้ตีน ตีนอะไรนะตีนผีมันพังเราซื้อตีนผีมาแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยน รอสักนิดหน่อย ให้มัน ให้ให้งานเรา นี่ก่อนตอนนี้ ตอนนี้เร่งงานอยู่ ตอนนี้เร่งงานอยู่ก็เลย ไม่มีเวลาไปซ่อมจักรยานตัวเองนะครับผม วันนี้ตอนเที่ยงนี้ก็พามาดูกันเท่านี้แหละ ไปแล้วถือร่มไม่ไหวอันนี้เห็นไหมถือกล้องมือนึงถือร่มมือนึง โอ้ ต้องใช้คอหนีบไปด้วยนะ อ่ะวันนี้ไปก่อนนะใคร อยากเห็นบรรยากาศบ่อยๆก็ไปดูในเฟซได้ที่ ชื่อว่าเพจ บางแสนวันนี้โอ้โหง่ายมากภาษาอังกฤษบางแสน now ก็ อาจจะโลโก้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปนะเพราะว่ากำลังขยันทำ ว่างๆก็ทำนั่นทำนี่อยู่ อ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะอึ๊บไปละ อุ๊ฟ เฮซูมให้ดูอีกที ทะเลระยองก็สวยอยากไปอยู่เหมือนกันทะเลระยองแว่นใหม่ด้วยใช่แล้ว แว่นนี้สองหมื่นบาทเลยนะน้องนุชอันนี้มันคือ auto นะเลน auto ปรับปรับแสงอัตโนมัติ เนี่ยถ้าเราไม่ดู ในในกระจกเราจะไม่รู้ว่ามันเลนมันสีดำสีอะไรบางทีเดินออกมากลางแดด ยังนึกว่ามันมันล่มอยู่เลย เพราะว่ามันเลน auto มันเป็นเลนที่สายตาสั้นสายตายาวมันอยู่ในเลนเดียวกันนะแว่น progressive คือเอียงนิดนึง วัดเยอะวัดตั้งนานกว่าจะตัดมาได้เพราะว่ามันข้างบนเป็นสายตายาวข้างล่างเหลือบลงเป็นสายตาสั้นใส่ตอนแรกนี่ รู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้น เพราะว่าทุกอย่างมันชัดไปหมด ระยะชัดลึกมันแปลกๆปรับตัวอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละถึงจะคุ้นมัน มีตังค์ไม่มีต้องใช้เพราะไม่งั้นก็ต้องตัดสองแว่นตัดสองแว่นสลับไปสลับมาไม่ไม่ค่อยสะดวก แล้วมันก็ จริงๆไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ คิดว่าเอ้าอย่างมากเต็มที่สักหมื่นนึง เพราะว่าล่าสุดตัดไปเจ็ดพัน เราว่าเจ็ดพันก็แพงแล้ว อันนี้แบบเป็น progressive เลนส์โฮย่า ไอของเลนเลน ไซส์เลนอะไรที่มันแพงๆของพวก ช่างภาพยิ่ง กว่านี้อีกอันนี้เอาเป็น เลนของโฮย่ามันบอกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นมันหลอกเรา ให้ตัดเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโปรโมชั่นซื้อแพ็กเกจนี้แหละสองหมื่นนี่แหละมัน up เป็น มัน up เป็นแพ็กเกจที่เป็นสามหมื่นเจ็ดเออเราก็รู้สึกว่าเออซื้อสองหมื่นถูกแฮะเพราะว่าได้ของสามหมื่นเจ็ดเออ มันหลอกให้เรารู้สึกอย่างนั้นไงจริงๆของเราคิดว่าน่าจะ สัก เจ็ดแปดพันนี่แหละ ค่านั่นค่านี่ค่าการตลาดค่า ต่างๆนั่นนะ ก็นี้เขาวัดสายตาโดยหมออะไรนะหมอสายตาเขาเรียกว่าอะไรนะ จากสุไม่ใช่ชน นึกชื่อไม่ออกช่างมันเถอะ ผมไม่สั้นนะครับอ๋อเหรอนังกู คนเยอะเปล่าอ่ะผมจะให้ดูคน มีว่าง ไหมครับกำลังไปโอ้เพียบเลยครับผมที่จอดรถเหรอถ้าที่จอดรถนี่ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะถ้าหาที่จอดไม่ได้ไปจอดที่บางแสนสายหนึ่งซอยสี่นะครับผมบางแสนสายหนึ่งซอยสี่ช่วงปลายหาด คนไม่ค่อยเยอะหรอกวันนี้ หรือว่าตอนนี้มันกลางเที่ยงอยู่คนเขาหลบแดดกันอยู่ เห็นไหมคนเบาบาง ไปอยู่ช่วงต้นหาดนั่นช่วงปลายหาด ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ฝนกำลังตกไหมครับไม่หรอกฝนไม่ตกหรอก ดูจากเมฆดูจากอะไรแล้ว แต่มันบอกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังตกตอนกลางคืนเลย สวัสดีครับพี่โปรดิวเซอร์มือทองสมองเพชร อ้าวเราจะลงแล้ว เราจะลงแล้ว รุ่นเก่าๆก็มาแล้วพวกสมาชิกรุ่นเก่าเริ่มมาแล้วจนเขาจะลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวได้ลากันสามรอบอีกนะ ไปตอนนี้ทันไหมครับอะไรนะ หาหอยทันครับผม เขาทักมาในเฟซด้วย อ่า สวัสดีนะครับผู้หญิงเข้มแข็ง ผมกำลังจะลง แล้วนะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวถ่ายรูปลงในเฟซก่อน พี่เสื้อแดงแอบไปกาเล็กซี่พี่เสื้อแดงไปโผล่ในเฟซอยู่นะเมื่อครู่นี้เรา Live ในเฟซ เพจบางแสนวันนี้นะ พี่เสื้อแดงไปโผล่อยู่ มาแซวอยู่ แต่ว่าในนี้ส่วนใหญ่เราไปโผล่ในเฟซ เพราะฉะนั้นในนี้บางคนเขาก็เลยเออนึกว่าไม่ค่อยมาแล้ว ก็เลย ว่ากันนะใครเล่นตรงไหนก็เจอกันตรงนั้นแหละ สำหรับเที่ยงนี้ไปดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปลงเฟซดีกว่า ไปแล้วนะ